สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เมื่อวานนี้นะครับตลาดก็ต้องบอกว่าประกาศตัวเลขออกมานะครับค่อนข้างที่จะสร้างความผันผวนให้กับราคา US ดอลลาร์นะครับรวมถึงราคาทองคำเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปดู US ดอลลาร์กันเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอื่นก่อนนะครับ เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะช่วงเช้าเนี่ย <coughs> ก็ประกาศออกมานะครับ ปรากฏว่า GDP นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยมันปรับตัว น้อยลงนะครับ แสดงให้เห็นว่าสภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยนั้นเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควรนักนะครับ เพราะว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็มีรายได้นะครับต่อหัวเนี่ยลดลงนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นสัญญาณเชิงลบกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นไหนว่าจะมีปัญหาเงินเฟ้อปัญหาค่าเงินอ่อนเกินไปอีกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทาง BOE และ BOJ นะครับและธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะต้อง แก้กันต่อไปนะครับ ซึ่งการที่ GDP ญี่ปุ่นลดมาแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็เลยส่งผลให้จากผลสำรวจนะครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยที่เคยเป็นประเทศขนาดใหญ่ที่มี GDP อันดับ 3 ของโลกนะครับ ตอนนี้เนี่ยตกลงมาอยู่อันดับที่ 4 แล้วนะครับ แล้วก็ โดนเยอรมนีนะครับแซงหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอันดับ 3 แทนแล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นรวมถึง BOJ จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะครับ แล้วก็สกุลเงินเยนเนี่ยก็ยังคงปรับตัวอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า สิ่งที่นักลงทุนต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือในเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงนะครับในเรื่องของสกุลเงิน เจแปนเยนเนี่ยที่ BOJ เนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสเข้ามาแทรกแซงได้เพราะว่าค่าเงินเนี่ยอ่อนเกินไปนะครับ ประกอบกับ คุณอุเอดะหรือประธาน BOJ คนปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีข่าวแว่วๆมานะครับว่ามีโอกาสนะไม่ได้ปิดโอกาสที่ BOJ จะปรับอัตราดอกเบี้ยจากที่มันติดลบมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ถ้ามีอะไรมาผมจะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับ BOJ นะ ส่วนทางสหราชอาณาจักรนะครับ หรือว่าอังกฤษเมื่อวานนี้ตัวเลข GDP ก็ออกมาในทิศทางเชิงลบเหมือนกันนะครับ ก็ส่งผลให้สกุลเงินปอนด์เนี่ยอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆนะครับ ส่วนทางสหรัฐ ตัวเลขออกมาค่อนข้างที่จะ วิเคราะห์ได้ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> ตัวเลขภาคตลาดแรงงานอย่าง Initial Jobless Claim หรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยออกมาในทิศทางเชิงบวกนะ คือมีคนตกงานน้อยลงนะครับ ประกอบกับตัวเลขดัชนีภาคการผลิตจากรัฐฟิลาเดลเฟียเนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับสองตัวนี้ออกมาในทิศทางเชิงบวกนะ แต่ว่าสิ่งที่มัน ออกมาในทิศทางเชิงลบเลยก็คือตัวเลข Core Retail Sales กับ Retail Sales หรือว่าดัชนียอดค้าปลีกนะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่ออกมาสีแดงเลยนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นว่า ยอดขายต่างๆนะครับของบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Walmart หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปนะครับ มันก็เลยส่งผลให้นักลงทุนเองเนี่ยนะครับเขามองว่านะครับมองว่าการที่ตัวเลขค้าปลีกมันออกมาแย่แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่กดดันให้เฟดเนี่ยเร่ง ลดอัตราดอกเบี้ยได้สักทีหนึ่งนะครับจากเนื้อข่าวนี้นะเพราะว่าการที่ยอดค้าปลีกมันน้อยลงเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากการที่ เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับตัวเลขดอกเบี้ยมันเยอะเกินไปคนไม่กล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ว่าไปนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งมุมมองว่าเมื่อวานนี้ทำไม US ดอลลาร์ถึงอ่อนค่านะครับแล้วก็ราคาทองคำถึงปรับตัวสูงขึ้นนะครับนี่เป็นปัจจัยที่เขาก็ว่ากันไปนะส่วนตลาดหุ้นก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเลิกกลัวแล้วนะครับวันนั้นยังกลัวอยู่เลยที่ CPI ออกมาเยอะนะครับกลัวเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ทีนี้พอดัชนียอดค้าปลีกเนี่ยมันออกมาแย่ลงมันไม่กลัวนะครับมันมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเทรดเดอร์อย่างเราก็ต้องวางแผนเทรดกันให้ดีนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ นี่เป็นประธานเฟดสาขาชิคาโกนะครับก็ ได้ออกมากล่าวเมื่อวานนี้นะครับว่าจากตัวเลข CPI ที่ผ่านมาเนี่ย มันยังคงออกมาเยอะอยู่นะครับถึงแม้จะน้อยกว่าคาดก็ตามแต่ว่า เฟดเองยังคงมุ่งมั่นที่จะปรับ ตัวเลขเงินเฟ้อให้มันลงมาอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงไประยะยาวจนกว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันจะลดนะครับคำพูดนี้มันก็เลยสร้างความผันผวนได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นคำพูดของหนึ่งในประธานเฟดเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นออกมาจากคุณโพเวลโดยตรงเลยเนี่ยตรงนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงได้นะครับก็อันนี้เป็นเนื้อข่าวที่เอามาฝากกันนะครับส่วนในวันนี้นะครับข่าวที่นักลงทุนจะต้องติดตามมีอะไรกันบ้าง ในวันนี้นะครับหลักๆเราต้องติดตามตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI นะครับครั้งก่อนเนี่ย CPI ออกมาเยอะขึ้นทองร่วงนะครับวันนี้ PPI คาดการเอาไว้นะครับว่าจะออกมา เยอะขึ้นเช่นกันนะครับคือต้นทุนของการผลิตเนี่ยมันเยอะขึ้นแปลว่าเงินก็อาจจะยังเฟ้ออยู่นะครับถ้าออกมาในลักษณะนี้เนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ US ดอลลาร์เนี่ย มาแข็งค่าได้ในระยะสั้นๆนั่นเองอันนี้เป็นข่าว3ดาวที่จะประกาศในวันนี้นะครับ ส่วนในทางเทคนิค นะครับUS ดอลลาร์เมื่อวานนี้ นะครับหลังจากที่ตัวร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็มาติดตัวโซน แนวรับสำคัญนะครับแนวรับสำคัญตรงนี้ที่ผมมองไว้นี่ประมาณ 104.27 นะครับตรงนี้ต้องดูว่าฟอร์มตัวเป็น triangle หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าฟอร์มตัวเป็น triangle นะครับลักษณะแบบนี้ก็ต้องดูกันว่าเบรกไปทางไหนถ้าเบรกลงก็ยังมีรับอยู่ข้างล่างประมาณ 104.02 นะครับแต่ถ้าเบรกขึ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เลยนะครับสำหรับ US ดอลลาร์นะส่วนราคาทองคำนะครับเช้านี้ยังคงวิ่งฟอร์มตัวอยู่ในกรอบนะครับวันนี้แนะนำว่า อย่าถือยาวจนเกินไปนะครับก็ ขออนุญาตให้เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญเอาไว้นะครับแนวรับสำคัญเนี่ยผมยังคงมอง 1,995 อยู่นะครับโลเดิมนะประมาณ 1984 นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยให้ไว้ที่ 2012 กับ 2023 นะครับ คาดว่าวันศุกร์นี้จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ ไม่น่าจะไปไหนแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแค่ข่าว PPI ที่ทำให้ราคาผันผวนแต่ยังไงก็ตามครับระมัดระวังด้วยนะครับ พยายามอย่าถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า เกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนตลาดหุ้น ในดาวโจนส์ถ้าเกิดว่า ราคาทำ new high ได้ หรือสามารถยืนเหนือ 38,944.5 ได้เนี่ย มีโอกาสนะครับที่ราคาจะทำ new high ต่อไปได้นะครับตัวนี้ให้แนวรับหรือว่าจุดรอย่ออยู่ประมาณ 38,485 แต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้นะครับ 37,786 เป็นแนวรับมานั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะอย่างที่บอกอย่าลืมเคลียร์ position กันให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ